เบื่อแล้วมูในไทยวันนี้แม็กจะไปมูไกลถึงญี่ปุ่น จะพาทุกคนไปเสี่ยงเซียมซีไหว้พระขอพรเอาเงินเข้ากระเป๋า และไปต่อคิวกินขนมที่ฮอตมากๆในวัดอาซากุสะ ไปเที่ยวมั่วๆแบบคนไม่หาข้อมูลวันนี้แม็กจะเจออะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรกของแม็กนะครับ วันนี้แม็กเลือกไปกับทัวร์5วัน 3 คืน รวมตั๋วเครื่องบินที่พงที่พักอะไรแล้วทุกอย่างนะครับ 25,000 บาททุกคนว่าแพงไหมแม็กออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเวลา 5 ทุ่มนะครับ ไปถึงสนามบินนาริตะ 8 โมงเช้าครับ ถึงสนามบินผ่านตม.แล้วเรียบร้อยนะครับ เดินผ่าน Airport Police ทุกคนดูความเป็นญี่ปุ่นดีน่ารักมาก ไม่เหมือนสถานีตำรวจเลย ญี่ปุ่นนี่เขาคาวาอี้จริงๆนะทุกคนมองไปทางไหนก็แบบตะมุตะมิไปหมดอะเสร็จแล้วนะครับทางทัวร์ก็จะมีรถมารับครับ เพื่อเดินทางไปต่อที่โตเกียว ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทยมากนะครับ แต่มีประชากรถึง 130 ล้านคน ซึ่งเยอะกว่าไทยเกือบเท่าตัวเลยครับ แต่บ้านเขารถไม่ติดเลยครับ แถมมองไปทางไหนก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ระหว่างนั่งรถไปนะครับแม็กคิดตลอดเลยว่าเอ๊ะคนมันไปอยู่ไหนหมดนะ <laughs> ไม่เหมือนบ้านเราเลยเนาะเดินไปทางไหนก็แทบจะชนกันตุย <laughs> มาถึงโตเกียวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะทานอาหารเช้าที่นี่ก่อน ทางทัวร์มีเตรียมอาหารเช้าไว้ให้นะครับ ร้านอาหารจะอยู่ด้านบนตึกสูงเลยครับ จะเป็นเซตชาบูเล็กๆ มีข้าวมีปลา มีหมูสไลด์ให้ แล้วก็มีพุดดิ้งให้กินตบท้าย รสชาติอร่อยดีนะทุกคนก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับ จืดๆนัวๆเค็มๆหวานๆปลาแรมปลาแรมก็เป็นรสชาติเหมือนที่เรากินตามร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่ถ้าพูดถึงความแซ่บนะ อาหารบ้านเราอันดับหนึ่ง เดินทางจากไทยมาแม็กแทบไม่ได้นอนเลยครับ ต้องเติมคาเฟอีนสักหน่อย จัดกาแฟสตาร์บัคไปหนึ่งแก้วครับ รู้สึกว่าที่นี่ราคากาแฟจะถูกกว่าที่ไทยนะ เดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามร้านอาหารก็เจอวัดอาซากุสะแล้วครับ พี่ไกด์ของเราก็กำลังแนะนำที่ท่องเที่ยวครับว่าตรงไหนควรไปมูตรงไหนควรไปหาของกินอร่อยๆ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ของกินนะครับ เป็นอาหารตาเอามาฝากสาวๆ หนุ่มๆที่เห็นอยู่เขาจะมาบริการลากรถพาเที่ยวโดยรอบครับ แต่แม็กไม่ได้ใช้บริการนะครับ พอดีรีบไปมูและรีบไปหาของอร่อยกิน อันนี้จะเป็นโคมแดงนะครับ พี่ไกด์บอกว่าควรไปขอพรให้ครบ 3 จุด แต่ก็อีกแหละแม็กไม่ได้ขอพรครับ เพราะว่าเห็นคนเยอะ เอาจริงป้าจุดประสงค์หลักคือเดินหาของกิน <laughs> แม็กรู้แล้วคนไปไหนหมด คนมาอยู่ที่วัดเนี้ยเยอะมาก ทั้งนักท่องเที่ยวและคนญี่ปุ่นนะเดินกันให้ควักเลยทุกคน ของกินก็ละลานตาเลยครับ แม็กเนี่ยงงมาก ไม่กล้าเดินไปซื้อเพราะเขาไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษเลยทุกคน แม็กว่าข้อเสียอีกหนึ่งอย่างเลยของญี่ปุ่นคือเขาไม่ค่อยใช้ภาษาอังกฤษกัน ทีเนี้ยนักท่องเที่ยวแบบเราก็งงไปเลยสิ ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรแล้วมันจะกินได้หรือเปล่า แม็กก็เลยเดินเลือกแต่ร้านที่คิดว่าเอออันเนี้ยเราน่าจะกินได้ พี่ไกด์แนะนำบอกว่ามีอยู่หนึ่งร้านนะครับที่คนต่อคิวเยอะมาก น้องแม็กต้องไปลองสักครั้งหนึ่งนะครับ จัดไปครับเราก็เดินหาร้านนั้นเลย พอไปเจอร้านนะครับ ทุกคนโอ้โหคนต่อคิวเยอะมากจริง ๆ ซึ่งก็เอาอีกแล้วครับ เราไม่รู้เลยว่ามันคือขนมอะไร มัวๆเนียนๆเดินไปต่อคิวกับเขาแล้วก็ซื้อมาหนึ่งอย่างครับ คนเยอะขนาดนี้มันน่าจะอร่อยแหละ และนี่คือขนมที่เราเดินไปต่อคิวมาทุกคน ดูจากลักษณะแล้วนะครับ น่าจะเป็นมันหวานเคลือบน้ำตาล แก้วที่เห็นอยู่ 700 เยนครับ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 160 กว่าบาท ราคาเอาเรื่องอยู่ทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
คนกินเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ ข้างหลังนี่คือแบบว่าทุกคนถือเมนูนี้กันหมดเลยนะฮะ น่าจะเป็นร้านดังร้านหนึ่งนะฮะของที่นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ มันเทศมันญี่ปุ่นอ่ะ แล้วก็ เคลือบด้วยน้ำตาล รสชาติหวานๆออกเค็มๆหน่อยๆมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น <laughs> แล้วน้ำตาลเคลือบมันจะกรอบๆหน่อยๆกรุบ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  ชิ้นเดียวพอครับแคลอรี่เยอะ
เดินต่อเข้ามาอีกหน่อยเราก็มาถึงวัดอาซากุสะแล้วครับ จุดแรกที่เราจะไปมูกันนั่นก็คือเสี่ยงเซียมซีครับ เห็นวัยรุ่นเข้ามาจุดนี้กันเยอะมากครับ และเราก็อยากจะลองเสี่ยงเซียมซีแบบญี่ปุ่นดู มาดูซิมันจะต่างกับไทยยังไงนะ
แต่ประเด็นคือเขาเสี่ยงกันยังไง
เออคือตรงไหนอะ
แล้วหนุ่มสาวที่นี่คือเขามาเสี่ยงเซียมซีกันเยอะมากและแบบวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเป็นที่ไทยคือคนแก่
แล้วก็คือร้อง พอเสี่ยงได้แล้วยืนร้องไห้เขานึกว่าเอ้าคนนี้ชอบหนัก
100 เยนครับ ไปเรามาลองเสี่ยงกันดู นี่ เขาจะเอาใส่ตรงนี้ ชึบ วิธีการเสี่ยงเซียมซีของเขาก็คือมันจะเขย่าแล้วให้มันออกรูตรงนี้ แต่ประเด็นคือ
อันไหน
ว่าอันไหน
Excuse me
เอาแล้ว
ทุกคนช่วยดูหน่อยดิมันอันไหนอ่ะ
อ๋อ มันเป็นภาษาคันจิ
นี่หรอ
อ่านเป็นตัวเลข
เฮ้ยนี่หรออ๋อ ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่หรอ นี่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  นี่
เออเออเออใช่ใช่อันเนี้ย
เออ ใช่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 
ใช่อันนี้แหละ
ดึงออกมาเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่มันมีขีดนี่ นี่อันนี้ อันนี้
เออเออ
เนาะ
เออเออเออ
น่าจะอันนี้โอเคนะ
62เลข62
โอเคแล้วอันนี้เราก็ใส่เก็บไว้เหรอ
ใช่ใช่
โอเค
พอได้มาแล้วก็แปลไม่รู้เรื่องอีกทุกคน แม็กก็ใช้ Google Translate แปลเอานะครับ พอแปลออกมาแล้วใบนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่แม็กก็ไม่ได้เอาทิ้งไว้ที่นั่นนะครับ แม็กเอาติดกลับมาด้วย ถือว่ามันเป็นของที่ระลึกละกัน
จุดนี้จะเป็นจุดมูนะฮะคือเขาจะให้เอา แอปหรือกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบใช้เก็บเงินนะแล้วเราก็จะไปนู่นน่ะ พัดควัน เข้าเพื่อเป็นการแบบเก็บเงินไปเดี๋ยวเราไปมูกัน
เราจะต้องไปซื้อธูปก่อนนะครับ ค่าธูปก็ 200 เยนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 48 บาท หลังจากจุดแล้วนะครับ เราจะมาปักตรงกระถางใหญ่ๆหน้าวัดเลยครับ แล้วให้พัดควันเข้าตัวเข้ากระเป๋าตังค์ของเรานะครับ เพื่อเป็นการมูเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องโชคลาภครับ อย่าว่าแต่คนไทยบ้ามูเลยทุกคน ฝรั่งเขาก็มูเหมือนกันนะ ชาวต่างชาติมายืนมูเพียบเลยครับ ก่อนจะเข้าไปที่วัดนะครับ เราจะต้องมาล้างมือที่น้ำพุครับ ให้อารมณ์คล้ายๆน้ำมนต์บ้านเราเลยทุกคน ล้างมือเสร็จแล้วให้แตะปากแตะหัวด้วยนะครับ อันนี้พี่ไกด์บอกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ด้านบนวัดนะครับเขาจะมูด้วยการโยนเหรียญ แต่ตรงเนี้ยแม็กลืมถามพี่ไกด์ครับว่าเขาขอเรื่องอะไรกัน ก็ได้แต่เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามครับ โยนตามเขาไปแล้วก็ขอพรตามที่เราอยากจะขอ ใครที่รู้รายละเอียดตรงนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ เดินออกมาด้านข้างของวัดนะครับ จะเจอกับศาลเจ้า ตรงเนี้ยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ เจอแต่คนญี่ปุ่น ก็อีกแหละแม็กก็ไม่รู้นะว่าตรงเนี้ยเขามาขออะไรกัน เห็นพี่ไกด์บอกว่าศาลเจ้าจะต้องติดอยู่ข้างๆวัดครับ มีใครที่รู้ข้อมูลตรงนี้บ้างครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย เขาไหว้ศาลเจ้าทำไมกันนะคนญี่ปุ่น แม็กก็ไปไหว้มั่วๆกับเขาครับมาแล้วทั้งทีก็อยากจะลองอะไรให้หมดทุกอย่าง จบจากที่วัดอาซากุสะนะครับ ทางทัวร์พาเราไปเที่ยวห้างครับ ไปเดินช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้าที่พัก ที่พักคืนแรกของแม็กนะครับ เดินทางไปต่อที่เมืองโอชิโนะติดกับภูเขาไฟฟูจิเลยครับ เดี๋ยวแม็กจะมาต่อใน EP หน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ของแม็กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม็กไว้ด้วยนะฮะ แล้วมาดูกันต่อครับว่า EP หน้าแม็กจะไปเที่ยวที่ไหนและเจออะไรบ้าง